ค่ะคือถ้าเรามาดูเนี่ยประเทศที่เป็นผู้ผลิตยางพาราโลกอันดับหนึ่งประเทศไทย อันดับ2คืออินโดนีเซียนะอันดับ3เนี่ย Ivory Coast เพิ่งแซงขึ้นมานะคะแล้วก็ไปเวียดนามไปมาเล
ครับ
ถ้าอันดับ2ของอินโดนีเซียเนี่ย อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเกาะแก่งค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ อินโดนีเซียเนี่ยยังต้องนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศหลายๆครั้งก็ยังต้องนำเข้าวัตถุดิบจากทางเซาท์แอฟริกาอยู่นะคะทำให้ของอินโดนีเซียเองเนี่ยจะเจอปัญหาอันดับแรกเลยก็คือปัญหาเรื่องของการ traceability ที่ การผลิต EUDR เนี่ยต้องมีการคัดแยกโดยสิ้นเชิงจะไม่สามารถปะปนกันได้แล้วก็ต้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถ้าสมมติว่าอย่างประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะมีลักษณะของ supply chain ที่หลายทอดหลายต่อแล้วก็การขนย้ายเนี่ยบางทีเดี๋ยวเรือขึ้นรถรถขึ้นเรือทำให้ตรงนี้ก็จะสามารถทำได้ยากกว่าประเทศไทย ส่วนที่2เลยเนี่ยก็คือว่าการปฏิบัติตาม EUDR เนี่ยจะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับมาตรฐานของแล้วก็กฎหมายประเทศอย่างเช่นมาตรฐานกฎหมายการใช้พื้นที่การไม่บุกรุกพื้นที่ป่าซึ่งจะต้องสามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าเราไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าเพราะฉะนั้นในบางประเทศเนี่ยที่มีลักษณะของการที่ยังใช้พื้นที่ที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือว่ายังไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยตรงนี้เขาก็จะไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงตามมาตรฐาน EUDR ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ประเทศหลายบางประเทศซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเขาขายให้ยุโรปอยู่เนี่ยแต่ว่าในอนาคตเขาอาจจะสูญเสียโอกาสทางการแข่งขันก็จะทำให้โอกาสเนี่ยกลับมาอยู่ที่ประเทศที่สามารถ comply ได้ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเรากำลังมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำแล้วก็จะสามารถที่จะรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งของการส่งออกแล้วก็การผลิตยาง EUDR ของโลกได้นะคะแล้วก็คิดว่าอันดับ2เนี่ยน่าจะไปอยู่ที่ Ivory Coast ค่ะ
อืมครับโอเคนะครับงั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องตามกันนะครับนี่ท่านนี้นะครับบอกว่าแล้วในอนาคตจริงๆเขาถามราคาหุ้นจริงๆราคาหุ้นพูดไม่ได้นะครับ <chuckles> อันนี้ขอข้ามนะฮะโอเค ตึ๊บนี่ครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่เราจะ ปรับ business model นะครับไปทำพวกถุงมือยางอะไรพวกนี้เหมือนกับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในตลาดหรือไม่นะครับ อา
ต้องยอมรับว่าคือของเราเองเนี่ยเราไม่ได้มีนโยบายในเรื่องของที่จะปรับไปเป็นถุงมือเนื่องจากว่า เรามีโรงงานที่ทำน้ำยางข้นซึ่งเป็นพอร์ตที่เล็กมากไม่ถึงประมาณไม่ถึง 3% ของพอร์ตที่เราผลิตทั้งหมดแล้วก็ถ้าเราจะต้องไปผลิตถุงมือเองเนี่ยเราไม่มีความชำนาญนะคะแต่ว่าเราเนี่ยมองตัวเราเองตอนนี้ว่า เราเนี่ยอยากจะเป็น supply chain ที่สามารถที่จะสร้างให้กับความยั่งยืนให้ทั้งตลอดทั้ง supply chain เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้นำในเรื่องของการผลิตที่เป็น sustainable material นะคะซึ่งคำว่า sustainable material เนี่ยไม่ใช่แค่ EUDR เรามองข้ามไปถึงในอนาคตความต้องการในอนาคตจริงๆแล้วเนี่ย EUDR มันเป็นเพียงมาตรการเล็กๆมาตรการเดียวที่ออกมาตามมาตรฐานของ EU ตามข้อกำหนด EU มาตรฐานที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยก็คือมาตรฐาน EU ที่เขาต้องการที่จะลดการปล่อยคาร์บอนนะคะภายในปี 2030 แล้วก็ภายในปี 2050 อันนี้คือเป้าหมายใหญ่ของ EU นะคะแล้วก็ EUDR เนี่ยเป็นแค่มาตรการเล็กๆในมาตรการใหญ่อันนั้นสิ่งที่เรามองณวันนี้เรามองมาตรการใหญ่ค่ะเรามองว่าเราเนี่ยเตรียมที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยที่เป็น low carbon เราจะทำเรื่องของ decarbonization ปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราถือว่าเราเป็นผู้ผลิตที่ คาร์บอนต่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยต่ำกว่าอุตสาหกรรมแล้วก็ต่ำกว่าคู่แข่งที่อยู่ต่างประเทศ เราพยายามที่จะทำให้ของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็น carbon neutral แล้วก็จะทำให้ในอนาคตเองเนี่ยเมื่อ CBAM นะคะหรือว่ามาตรการเรื่องของ carbonization หรือ taxonomy หรือ tax carbon tax ต่างๆเนี่ยครอบคลุมมาถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างเมื่อไหร่เนี่ย เราจะได้เปรียบจากคู่แข่งแล้วเราจะเป็นวัตถุดิบ เป็นแหล่งผู้ผลิตวัตถุดิบที่ลูกค้าเนี่ยมีความสนใจแล้วก็มีความต้องการที่จะใช้นะเรามองว่าเราสามารถที่จะไปสู่ในเส้นทางนั้นได้ส่วนในเรื่องของการแปรรูปต่างๆเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยเรามีโปรเจกต์ในเรื่องของการที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าของเรานะคะเพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเองเนี่ยเป็นสินค้าที่มี value added มากขึ้นนะแต่ว่าจะไม่ได้ไปในทิศทางของถุงมือยางค่ะ
อยากทราบว่าการเก็บ Data แล้วก็ Traceability เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนนะครับแล้วตอนนี้มีอุปสรรคในการเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอย่างของบริษัทเราเองเนี่ยเราให้พนักงานเรานะคะลงพื้นที่เก็บ Data ที่สวนเกษตรกร แล้วก็ ใช้ฐานข้อมูลของทะเบียนเกษตรกรของการยางแห่งประเทศไทยอันนี้คือสิ่งที่บริษัทเราทำแล้วก็ควบคู่กับการที่ถ้าเรามีเข้าไปประมูลในตลาดเราก็สามารถใช้ฐานข้อมูลของการยางแห่งประเทศไทยได้ แต่ Database ใหญ่ๆของประเทศไทยณตอนนี้ยังอยู่ที่การยางแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการเก็บข้อมูลตอนนี้เองเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้าน farmer แล้วคือเกษตรกรนะคะแล้วก็ครอบคลุมเนี่ยประมาณ 80% ของ จำนวนพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนของกยท.แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่า ในการเก็บข้อมูลเนี่ยจริงๆในเรื่องของการที่ลงพื้นที่ไปเก็บเนี่ยเราจะไปดูไม่ใช่แค่ไปทำพิกัดเพราะการทำพิกัดเนี่ยก็คือไปมาร์กจุดว่าส่วนเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็เอาพื้นที่ตรงนี้มาเทียบกับพื้นที่ประเทศไทยกับพื้นที่ของ ที่ต่างชาติใช้อ้างอิงเพื่อดูว่ามันตกในพื้นที่ตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่าแต่อันนั้นเนี่ยเป็นแค่มาตรการหนึ่งที่เราใช้ในการคัดว่าเกษตรกรเนี่ยตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่า แต่ถ้าเราจะดูเรื่องของ EUDR เนี่ยไม่ใช่แค่ดูแค่ตัดไม้ทำลายป่าเราต้องไปดูถึงการปฏิบัติตามกฎหมายต้องไปดูถึงว่าเกษตรกรเนี่ยใช้สารเคมีถูกต้องไหมมีการจัดการถูกต้องหรือเปล่ามีในเรื่องของการดูแลแรงงานการผลตอบแทนของแรงงานหรือว่าความเป็นอยู่ของพนักงานคือเราต้องดูทั้งตลอดเขาถึงบอกว่าเวลาที่ทำ EUDR เนี่ยดู2อย่างอย่างแรกคือ deforestation free อันที่2คือ legality check ต้องทำควบคู่กัน ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรามีทั้งฐานข้อมูลที่เราลงไปเก็บแล้วก็ใช้ฐานข้อมูลอ้างอิงของกยท.ค่ะ
Margin ของสินค้า EUDR เนี่ยจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะนะฮะแล้วก็คิดว่าจะรับรู้รายได้จากตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ EUDR เนี่ยอันนี้ต้องพูดถึงว่าเป็นความโชคดีนะคะที่มีมาตรฐานตัวนี้ออกมาเพราะว่า ปกติเนี่ยเวลาที่เราขายยางเนี่ยเราต้องไปอ้างอิงของตลาดต่างประเทศอย่างเช่นไซคอมหรือโทคอมที่สิงคโปร์หรือว่าอาจจะเป็นที่ทางญี่ปุ่นอะไรต่างๆแต่ว่า EUDR เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นมาตรฐานที่เราต้องอ้างอิงกับแหล่งวัตถุดิบจึงได้มีการเจรจากับลูกค้าว่าเราขอใช้ราคาที่เราซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรโดยอ้างอิงราคาของ RAOT เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นมาตรฐานแรกเลยว่าที่ทางผู้ประกอบการเนี่ยใช้ราคายางวัตถุดิบจากประเทศไทยในการขายกับลูกค้าต่างประเทศจะเป็นครั้งแรก แล้วเรามองว่าตัวมาตรฐานตัวนี้เองเนี่ยมันดีกับเกษตรกรด้วยเพราะว่า เกษตรกรเนี่ยจะได้ราคาจากราคาประมูล อย่างเต็มที่โดยที่จะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนี้ที่เวลาเราไปอ้างอิงกับตลาดไซคอมใช่ไหมคะตอนนี้เวลาเราใช้ราคาประมูลเราก็เกษตรกรได้ตามราคาประมูลเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เกษตรกรถ้าสามารถทำ EUDR ได้สำหรับบริษัทเองเนี่ยเราใช้โครงสร้างในการขายโดยที่การเป็น cost plus คือเราซื้อวัตถุดิบที่มาเนี่ยวัตถุดิบที่เราซื้อเท่าไหร่เราบวกในเรื่องของค่าผลิตแล้วก็บวก margin เข้าไปนะคะตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถเจรจากับลูกค้าที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ประมาณ100,000 ตันเนี่ยลูกค้ารับที่โมเดลนี้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในเรื่องของราคาที่จะมีความผันผวนหรือว่าในเรื่องของที่อาจจะทำให้ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ลดลงไปเพราะว่าเราสามารถที่จะ convert ในเรื่องของราคาได้ ส่วนในเรื่องของการขายนะคะ เราเนี่ยได้มีการทำสัญญาแล้วก็ทดสอบในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ ตั้งแต่ Q1 แต่ว่า Q1 เนี่ยเป็นการทดลองระบบนะคะส่งออกเนี่ยถือว่ายังน้อยมากๆประมาณ 100-200 ตัน แต่เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยเราก็จะมีการส่งออกเนี่ยประมาณเดือนละ 1,000 ตัน นะคะแล้วก็จะไปอยู่ที่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะมีอยู่ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาเนี่ยเราจะมีสัดส่วนการขาย EUDR เนี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 40% แล้วนะคะในของการผลิตแล้วก็ส่งมอบในแต่ละเดือน แล้วก็เรามองว่าใน Q2 เนี่ยเราอาจจะเริ่มมีการเริ่มรับรู้รายได้ส่วนหนึ่งอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะจากการที่เราเริ่ม transition มาใช้มาส่งออก EUDR แต่ว่าที่จะรับรู้ได้อย่างเห็นก็จะเห็นจะสามารถเห็นในงบของ Q3 ค่ะ